กับมาร์คคริส
<laughs>
เป็นยังไงบ้างเห็นคนเขาจับจิ้นตั้งแต่ก่อนที่แบบมีแลกเสื้อกันนู่นนี่นั่นอะไรยังไงบ้างความสนิทเป็นยังไง
เพื่อนกันครับที่จริงเป็นเพื่อนกันครับก็สนิทกันแหละครับใช่เป็นเพื่อนกันครับ
แต่ภาพที่ออกมาสนิทกันเลเวลไหนทำไมคนถึงแบบเอ้ยอะไรขนาดนี้เออ
จิ้นกัน
อาจจะพอมันก็ที่จริงมันก็ตามที่เห็นในภาพเลยนะที่จริงเราก็เจอกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ที่จริงเราสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็ที่จริงก็เริ่มมันก็เหมือนเราเคยเจอกันที่ลานฮอกกี้รอบหนึ่งครับ
อ่า
ใช่เหมือนตอนนั้นก็ใช่มาร์กก็มากับภูตอนนั้นคินก็เลยเออเข้าไปทักภูหน่อยแล้วก็ได้มีโอกาสได้เจอมาร์ค
อ่า
ใช่ครับ
แต่หลังๆก็คือเห็นแบบไม่เห็นภูเลยนะ
เอาภูเอาภูยังอยู่
ภูก็ยังอยู่
เอาภูยังอยู่
ภูก็ยังอยู่
ภูเลยนะ
ก็ยังมี
เออ
เออ
ใช่ครับผมแล้วก็
แล้วเขาบอกว่าเราแบบหน้าเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มาร์กก็
เคยถามมาร์คมันว่าหน้าเราเหมือนกันเหรอ
อ่ะก็บอกเป็นแฝดเป็นแฝดเป็นแฝดอย่างเงี้ยเคยแกล้งคนอื่นเป็นแฝดกันนะครับเป็นพี่น้องกันนะครับ
เอาเสียงไม่ชัดพี่ก็ได้ยินว่าเป็นแฟน
เอาละเอาละ
ก็ได้ไงพี่เลยตกใจไงบ้าหูไม่ดีอ่ะ
คือ
เออ
ไม่ไม่ได้พูดนะครับอันนี้เมื่อกี้ไม่ได้พูดนะครับเดี๋ยวพี่ยงตกใจนะ
เออ เออ
ไม่ยอมตกใจคนเดียวเหรอ
แต่จริง
พี่เอกด้วย <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้พูดนะครับไม่แฝดนะครับแฝด
เออแต่จริงๆคนบอกว่ามีการแบบแลกเสื้อกันใส่ด้วยเปลี่ยนเสื้อหรือว่ามันใช้กันได้ปกติหรือว่าความเป็นเพื่อนกัน
แลกเสื้อกันตอนไหนครับผม
หมายถึงว่าเสื้อเหมือนกันเหมือนที่กับมาร์คเคยใส่ตัวนี้แล้ว
จนจนแซวอะไรอย่างเงี้ยสนิทกันจนแบบ
อ๋อ คือต้องบอกก่อนว่ามันเป็นเสื้อของแบรนด์เจนะครับเจมีน่าครับอ่าแล้วเราก็เลยช่วยกัน
อ่าอ่า
support อยู่แล้วใช่ครับผมเราก็เลยอาจจะใส่เสื้อตัวเดียวกัน
อืม
ใช่แต่ว่าก็เป็นแบรนด์ของเจพี่สาวมาครับผม
แต่ว่าคือจริงๆคือตัวเดียวกัน
ก็คือเสื้อดีไซน์ดีไซน์
อ๋อคือแบบ
อ๋อแบบเดียว
เหมือนกัน
เดียวกันแต่ว่าเป็นของพี่
แบบเดียว
แต่ว่า
สาวมาเขาก็เลยเอามาให้เราฟรี
ซื้อ support เราแล้วเรา support ครับผมเราก็ช่วยโปรโมทเต็มที่ใส่ตลอดใส่ตลอด
เออ ตอนแรกคิดว่าแลกเสื้อกันใส่ก็เลยอยากเห็นคินใส่เสื้อ crop ของมาร์คบ้าง
โอ้โห
ได้ไหมเราได้ไหมเราเห็นเพื่อนเราเต้นเรารู้สึกว่า
เออ
ถ้ามาอยู่ในร่างเรา
มันก็จะเป็นเหมือน Music Lover พี่ฉาเมื่อกี้ได้เลย
จริงๆเราใส่ได้ไหมเพราะเห็นมาร์คใส่บนเวทีอ่ะ
ใส่ได้ ใส่ได้ครับ
เออเขามีเขาเขินไหมเวลาเจอเขาถามแซวเขาไหมอ่ะ
หนึ่งเจอ
ไอเสื้อ crop อ่ะ
อ๋อแซวนี่เอาจริงๆตอนอยู่ฮ่องกงก็โทรมามาก็โทรมาใช่ครับ
ว่า
ไม่มาถึงเขาโทรมาหาแบบพี่สไตลิสต์ที่ไปกับคินก็แบบช่วยมาร์กอะไรอย่างงี้ด้วยก็เลยก็แบบเมาส์กันก็เห็นได้ใส่
อืม
crop ตั้งแต่วันนั้นแล้วแบบหืม
นี่นี่นี่ขนาดไม่อยู่คนละประเทศยังต้องโทรหา
ไม่คือเออโทรมาฝากซื้อเสื้อครับ
อ๋อฝาก
เอาฝากซื้อของ เอาแหม่นึกว่าคิดถึงเปล่าซื้อของหน่อยเห็นไปฮ่องกง
เราจะเราจะมีโอกาสเห็นคุณสองคนบน
<laughs>
stage ไหม
หรือว่าจะมาเจอกันมาเหมือนออกงานคู่กันอย่างเงี้ย
โอ้
ทำ collab
ก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับ มีโอกาสเป็นไปได้
ยิ้มอย่างนี้
โอกาสไม่โอกาสเป็นไปได้เหมือนมีแล้ว
เออเหมือนมีแล้วเหมือนรอจังหวะ
อะไรนะครับ
โอกาสเหมือนโอกาสมาแล้วแค่รอจังหวะ
เอาเอาเอาให้โป๊ะเอาให้โป๊ะ
ไม่ไม่ไม่โป๊ะไม่โป๊ะมันไม่มีอะไรก็ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับผมก็
จะเป็นเพลงสไตล์ไหนคะที่เราทำด้วยกัน
<laughs> ไปเวนั้นเลยแหละครับผม
อ่ะหรือว่าเราเอวหวานเหมือนเพื่อนเราไหม
เออ
<laughs> ไม่เขาเป็นแบบเทพเจ้าบล็อกแบ็กไงเราไม่สู้ดีกว่า
คือไงอ่ะ
เออจะล็อก
อะไรนะครับ
เราเราคือเราแบลไปเขาก็แบบนี้ไปเหรอ
แบ็คเหรอ
ไม่คือเขาเป็นแบบเทพบล็อกแบ็กกันจริงๆนะครับ
เออ
ใช่ครับ
เออแล้วพอพอคนจิ้นกันมากๆคุยกันไหม
ใช่
ว่าเขาจับมาแบบว่าเป็น
คุยเรื่องนี้ไหมเออ
story เป็น fic ขึ้นมาเลยแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่ที่จริงก็เราก็สนิทกันแบบปกติเลยครับเราก็ไม่ได้แบบว่า อะไร
แล้วภูยังอยู่ไหม
ไม่ได้ ก็ยังมีคุยบ้างครับมีคุยบ้างคุย
เดี๋ยวโทรมาอีกเห็นมาเซ็นทรัลเวิลด์อยากฝากซื้อของอีก
เออซื้อของฝากซื้อของด้วย
<laughs>
อ่า
เราคิดเงินเขามาเวลาเขาตอนเขาฝากซื้อของมา
เออเอ้ยเป็นสัญญาณไม่ค่อยดี <laughs> ไม่ค่อยดีนะต้องรีบไปถ่ายแล้ว
อ๋อ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นเราก็ดูให้เราก็ดูให้ผมก็เลยอ่ะมาร์กอยู่อเมริกาเหรอ
อืมโห โห
ฮัลโหล
มูลค่าแพงกว่าฮ่องกงอีกนะ
แสดงว่า แสดงว่าเป็นมิตรภาพแบบนี้มิตรภาพการฝากซื้อของ
<laughs> เป็นภาพการฝากซื้อของใช่ครับ
ดูรักกันดีเนี่ย
เรารู้สึกไหมว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เหมือนมาร์คเขาแบบเขาพูดเก่งขึ้นอะไรเงี้ยเออหรือว่า
เออจริงๆเขาเป็นคน
อืม
จริงๆเขาเอออยู่แล้วหรือเปล่า
พูดเก่งเขาเป็นคนไม่พูด
ก็แล้วแต่แล้วแต่ครับแล้วแต่เลยครับใช่ครับ
แต่เขาชอบกินไอติมใช่ไหม
ครับ <laughs>
อ่ะมาถามอีกเรื่องถามอีกเรื่องใช่ไหม
ครับ ได้เลยครับได้เลยครับ
ถามเขาไม่ได้มาถามฉันค่ะ
ที่เราไปแบบว่าเต้นกับน้องหมีเนยเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อใช่ครับ ครับก็ต้องก่อนอื่นเลยต้องบอกนะครับเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับน้องเป็นหมีนะครับผม ใครบอกเป็นคนคินโกรธนะครับผมเราต้องเคลียร์กันหน่อยแล้วถ้าบอกว่าน้องเป็นคน
แต่จริงๆเราอะเจอน้องมาก่อนที่มาร์คเขาจะไปเจอเขามีแบบว่าแอบถามเราก่อนนะ
หรือว่าหรือว่าเรากรอกหูเพื่อนเรา
อันเป็น
ว่าเออ
ไปว่าเขาเป็นหมีเขาเป็นหมี
เขาเป็นหมีอะไรเงี้ย
เขาเป็นหมีอยู่แล้วไม่ได้กล่องหูเลยคือเขาเป็นหมี
ใช่เพราะว่ามาก็ยืนยันว่าเขาเป็นหมีเขาไม่ใช่คน
เออ
ก็น้องเป็นหมีจริงๆ
อ่าโอเคไม่
ใช่เรา
เป็นหมีหรือเป็นเนย
เป็นน้องหมีเนยคนสวย
อ่าแล้วพอเราได้ใกล้ชิดรู้สึกยังไงบ้างความอบอุ่นความแบบขนฟู
โอ้ยเอาจริงๆน้องน่ารักมากเอาคิดคิดต้องบอกตรงแล้วน้องน่ารักมากเป็น แบบคือพอเห็นครั้งแรกบนเวทีคิดว่าโอ้โห คือเก่งเก่งมากเต้นเก่งมากแล้วก็มีความสามารถถึงจะแบบ สามขวบอะ
อ่า
อืม
คือได้ขนาดนี้คือแบบโอ้โหดีใจมากๆนะคือภูมิใจในตัวน้องมาก
อืม อืม
แล้วแล้วอยาก
ย้อนกลับไปตอนคินสามขวบ
ๆน่าจะเอ่อน่าจะยังแบบว่าเล่นหมากรุกเออทำหมากรุกยังยังเล่นไม่ได้เลยพี่ <laughs> เพราะถ้าสามขวบสามขวบผมทำอะไรอยู่อะ
เล่นหมากรุกเลยเหรอ เล่นได้ด้วยเหรอ เล่นไม่เป็นว่าหมากรุก
สามขวบทำอะไรอยู่อะน่าจะแบบ คุณถือขวดนมแล้วก็แบบมีแบบที่ที่ที่แบบเบบีอะ
กิจกรรมเด็กสามขวบเล่นหมากรุก
ติดผ้าอ้อมอยู่เลยสามขวบ
แล้วอย่างแล้วอย่างพอมาร์คเขาไปเจอน้องหมีนี่คือเขาแบบว่าโอ้หลงรักน้องมากอะไรเงี้ยมีมาแบบว่าขิงกันไหมแย่งกันไหมตอนนี้แย่งน้องหมีเนยกันไหมคินกับมาร์ค
เออ อ๋อเป็นนักกิจกรรม เด็กกิจกรรม
โอ้โหไม่น้องหมีเนยเขาเข้าได้กับทุกคนอยู่แล้วใช่น้องเขาก็น่ารักทุกคนก็เอ็นดูน้องใช่เพราะน้องเขาเก่ง
อ่ะ
ใช่ครับ
อ่ะ
อ่ะ
สุดท้ายแล้วฝากเพลงของเรา
อ่า
เริ่มต้นด้วยเพลงจบด้วยเพลงเราจะดูเพลงที่สองยังไง
ครับ
เอ็ม วี ตอนจบ
ครับผมคินก็ฝากเอ่อ เอ็ม วี แอบรักเพื่อนรักด้วยนะครับ สามารถรับชมได้ที่ YouTube Official White Music นะครับ แล้วก็ฟังได้ที่ Streaming Platform ทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับ แล้วก็เร็วๆนี้นะครับ ก็ฝากอีกซิงเกิลหนึ่งเลยนะครับผมก็อยากมีเธอใกล้ๆนะครับ ก็เร็วๆนี้ครับ
สักสักท่อนไหม
โอ้โห อุ๊บอิ๊บไปก่อนได้ไหมครับผม รอลุ้นดีกว่า
ไม่ไม่เพลงเพลงนี้ก็ได้แอบรักเพื่อนรักอ่าสักท่อนสักท่อน
อ๋อได้เลยครับ นโปะมัมมัม
ถ้าอีกรอบอยากให้เต้นหมีเนยนะ
โอ้ไม่โอเคโอเคเดี๋ยวร้องเลยเดี๋ยวร้องเลยรีบร้อง <laughs> หากเพื่อนรักคนนี้รักเพื่อนไม่แล้วจะเป็นอะไรบ้างไหมหากเพื่อนรักคนนี้หลงรักเธอไปหมดใจควรทำอย่างไรเป็นคำถามที่ยังค้างติดอยู่ในใจแสนนาน
อยู่ได้เหมือนระบบนะ
หากวันนี้ฉันนั้นบอกรักเธอไป จะเสียเพื่อนรักหรือเปล่า
หรือเราจะเต้นสักหนึ่งท่อนหนีเลย
โอ้โห เอ้ย
เอาแต่มาร์คเขาเต้นนะว่าไปมาร์คเขาเต้นนะมาร์คเขาเต้นโชว์เลย
อุ้ยถ้าพูดอย่างนี้ต้องเต้นแล้วล่ะ เอาชอ
โอ้โหอย่าดีกว่าครับอย่าดีกว่าครับถ้างั้นให้
นะ
เมื่อกี้เพลงช้าก็มาสายซึ้งๆ
มาสายซึ้งๆ
โอเคขอบคุณค่ะ
<laughs> เอาคุณ